สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์ เป็นดวงความรักนะคะแล้วก็มีเสริมด้วยเรื่องของการงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปด้วยนะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่นะคะ16 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคม 2565 ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ พลังงานไพ่ของชาวมังกรนะคะท่านได้ไพ่สี่ดาบ ได้ไพ่ราชาเหรียญ ไพ่เก้าเหรียญ อาจารย์ขอขยับกล้องหน่อยนะคะภาพไม่ชัด6ถ้วย The Hangman 3เหรียญ The Star Page of Swords เด็กถือดาบ7ถ้วย The Fool อ่ะโอเคค่ะพลังงานไพ่ครบ10ใบนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ยนะคะถ้าประเมินเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย อาจารย์มองว่าชาวมังกรตอนนี้ เบื่อชีวิตซ้ำซากจำเจเดิมๆอ่ะ ท่าน กำลังที่จะ มูฟตัวเองออกมาจากจุดนั้นได้ละ จุดที่มันน่าเบื่อหน่ายนะคะไพ่ The Hangman กับไพ่สี่ดาบตอนนี้ท่านกำลังเข้มแข็ง นะคะขึ้นพลังงานไพ่ Page of Swords ขึ้นมานะคะมีไอเดียความคิดเชิงสร้างสรรค์ มีโปรเจกต์งานใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆทำที่จะตอบโจทย์ของชีวิตแบบหลั่นล้ามีความสุข มีเม็ดเงินมีรายได้ดีๆเข้ามานะคะราชาเหรียญ3เหรียญ9เหรียญ อาจารย์ว่าสุดยอดนะคะในปักนี้สำหรับชาวมังกรนะ เรามาดูทีละเรื่องนะคะประเด็นแรกในเรื่องงานใครก็ตามที่ว่างงานอยู่ไพ่ Star กับ Hangman หางานมานานแล้วอุ้ยไม่ได้งานสักทีปักนี้ได้งานทำและเป็นงานที่คุณพอใจมีความสุข อาจจะมีฉีกแนวการทำงานบ้างมีงานเดิมๆบ้างแต่มันจะมีอะไรใหม่ๆที่คุณจะต้องได้ศึกษาเรียนรู้เป็นประสบการณ์ของชีวิตเป็นกำไรชีวิตนะคนเราถ้าทำอะไรแต่เดิมๆ แต่มันไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเลยมันไม่ได้มีการค้นคว้าศึกษาไม่ได้เรียนรู้ชีวิตมันก็น่าเบื่อแต่ตอนนี้จะไม่เบื่อแล้วเพราะคุณมีอะไรใหม่ๆทำนั่นเองนะคะใครว่างงานก็ได้งานทำแต่ถ้าใครมี ทำงานอยู่แล้วมันอาจจะแปลว่า ถ้าทำงานบริษัทอยู่ๆหัวหน้าเจ้านายก็อาจจะมอบหมายงานใหม่ๆให้คุณทำให้คุณเรียนรู้ได้เกิดการเรียนรู้มีทักษะเกิดขึ้น นะคะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะอาจารย์มองอยู่ดูว่าชาวมังกรเองก็เบื่อนะกับการที่มันจะ นิ่งๆชีวิตนิ่งๆงานอุ้ยไม่มีอะไรทำมันน่าเบื่อใช่ไหมแต่ต่อไปนี้มันจะตื่นเต้นละชีวิตมันจะโอเคมันจะมีความสุขละอย่างเงี้ยนะ The Fool เนี่ยเป็นดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอะไรเปลี่ยนเกิดขึ้นเพราะมฤตยูเข้ามาในดวงนะคะแล้วเข้ามาดีไม่ได้เข้ามาเสียด้วยเห็นไหมมันขยายด้วยไพ่ที่ดีเพราะฉะนั้นดาวมฤตยูไพ่ The Fool มันก็ถึงตอบโจทย์ความดีของปักนี้ของชาวมังกรในเรื่องของงานนะมีงานทำอยู่แล้วก็มีงานเสริมมีรายได้ ดีๆเข้ามามีงานเพิ่มนะคะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น มีอะไรที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้เกิดขึ้นนะคะบางท่านก็อาจจะ ไปสอบแข่งขันอะไรอะสอบไม่ว่าจะแข่งขันด้านทักษะอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณจะไปสอบเอาใบอนุญาตเอาใบเซอร์ใบผ่านงานอะไรก็ได้ถือว่าผ่านหมดเลยในนี้นะคะถือเป็นข้อที่ดีที่เกิดขึ้นสำหรับดวง ชาวมังกรบางท่านจะขอใบ วีซ่าไปทำงานต่างประเทศจะผ่านไหมเนี่ยผ่านนะคะได้ไปนะคะได้ทำงานแน่นอนไอ้3เหรียญนี่แหละมันสื่อถึงการได้งานทำนะคะใครมีงานอยู่แล้วก็มีงานเพิ่ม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 แต่เพิ่มเงินด้วยนะไม่ใช่เพิ่มแต่งานนะคะมันก็มองโอกาสดีเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเงินก็ต้องล่ำซำเกิดขึ้นอาจจะบางท่านแฟนจะซื้อบ้านซื้อรถเกิดขึ้น ในปักเนี้ยมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นด้วยในเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะ แต่สุขภาพให้ระวังเรื่องของช่องท้องกระเพาะลำไส้หรือนิ่วในถุงน้ำดีบ้างกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยต้องดูนะคะว่าอาหารการกินเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูแลนิดนึงนะคะ เรื่องของความรักบ้างนะคะพื้นดวงในเรื่องของความรักเนี่ย อาจารย์มอง มันมองได้ หลายแง่เหมือนกันนะหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่ ความรักที่มันยืดเยื้อมานานที่มันจะจบไม่จบสักทีเนี่ย นะคะที่คุณเริ่มไม่อยากไปต่อกับมันแล้วเนี่ยอันนั้นจะเป็นผลดีนะ ถ้ากรณีที่ชาวมังกรเบื่อนะต้องบอกก่อนกรณีที่เราให้โอกาสเขาแล้วให้เขาปรับปรุงตัวให้ โอกาสทุกอย่างทำดีทุกอย่างแต่เขาไม่ปรับปรุงตัวเขาไม่พยายามที่จะทำเพื่อชาวมังกรเนี่ย อาจารย์ว่าชาวมังกรเทนะไพ่สตาร์นี่เทเลย ไม่สนอีกต่อไปแล้วเพราะให้โอกาสแล้วในเมื่อคุณไม่ทำตัวให้มันดีขึ้น ไม่ปรับตัวเข้าหาชาวมังกรชาวมังกรก็จะเป็นฝ่ายที่จะต้อง เฟดตัวออกไปละนะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความต้องการใหม่ๆสังคมใหม่ๆละ คนเก่าก็อาจจะจบไปก็ได้นั่นกรณีหนึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นกรณีที่ คุณยังต้องการเขาก็พูดได้หลายประเด็นเนาะ ที่ความหมายต้องการอาจารย์มองไพ่6ถ้วยกับราชาเหรียญคือไพ่กอดบางท่านก็จะมองเฮ้ย นะเรายังรักเขาอยู่ก็ยังต้องการเขาอยู่ก็ให้โอกาสเขาอีกสักนิดนึงหน่อยสิ เหมือนก็ยังซื้อเวลา ไปต่ออีกก็มีนะบางท่านนะก็ยังซื้อเวลาไปต่อก็ยังให้โอกาสคนนี้อยู่ ก็อาจจะยังมาแบบพูดคุยกันต่อแต่ว่าก็มีเงื่อนไขอยู่ดีท่านก็ยังไม่ถึงขั้นแบบ กลับมาครั้งนี้แล้วท่านจะเหมือนกับไว้วางใจเขา 100% แต่ก็แค่ยังให้โอกาสเพื่อ อีกฝ่ายนั้นยังต้องปรับตัวและพิสูจน์ตัวเขาเองให้ท่านเห็นว่า มีความจริงใจไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือมีศักยภาพ ในความเป็นอยู่ทางสังคมอ่ะดีขึ้นไหมรู้จักปรับปรุงตัวเองรู้จักรักความก้าวหน้าไหมอะไรประมาณนี้ชาวมังกรจะค่อนข้างคิดเยอะ พินิจพิเคราะห์พิจารณาในจุดนี้พอสมควรเนี่ยไพ่เงินขึ้นมาเห็นไหมอันนี้ดีนะแสดงว่าคุณน่ะไม่ได้รักด้วยการแบบกินอุดมคติซึ่งอาจารย์มองว่าใครที่รัก จนทำให้เขาเรียกความรักทำให้ตาบอดนั่นนะเวลาเรา หมดความสำคัญเนี่ยมันเศร้ามันเศร้ามากๆนะ ถ้าเรารักแบบมีสติอย่างเงี้ยดีแล้วนะคะอาจารย์มองว่าดีแล้วเนาะ โอเคก็ถือว่ามันมองได้หลายประเด็นนั่นเองนะคะ โอเคเรามาเจาะเรื่องของความรักคนมีคู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ความรักคนมีคู่ชาวมังกรขอฝั่งชาวมังกรก่อนเลยนะคะว่าพลังงานไพ่ของคุณจะออกมาว่าอย่างไง คนมีคู่ชาวมังกร พลังงานไพ่ของคุณได้ไพ่5ถ้วย ได้ไพ่อัศวินดาบ ได้ไพ่จัสติก ได้ไพ่6ถ้วย แล้วก็ได้ไพ่5ดาบค่ะ ฝั่งคนมีคู่นะคะแน่นอนแหละนะคะมันก็มีไพ่ของความผิดหวัง ของความเสียใจนะคะไพ่ห้าถ้วยของการทุ่มเท นะคะต่อให้รู้ทั้งรู้ว่า เขาทำให้เราเจ็บเขาทำให้เราผิดหวังแต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะ ถอนใจตัวเอง ขึ้นมาได้ก็ยังลุ่มหลงก็ยังรักยังให้อภัย ยังพยายามเข้าข้างคนคนนั้นอยู่พยายามที่จะหาเหตุผลเพื่อเข้าข้างคนนั้นอยู่นั่นเองนะคะอาจารย์มองนะคือคุณ ทำทุกวิถีทางนะที่จะให้ คนที่คุณรักเนี่ยกลับตัวกลับใจ กลับมาดีให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่อัศวินดาบกับ Justice อ่ะ อาจารย์มองว่าบางครั้งเนี่ย ยิ่งเราทุ่มเทยิ่งให้มันก็เหมือนกับ เหมือนเขาก็ยิ่งแบบ ไม่ได้ จะทำเพื่อเรานะ เขามองนะคะไพ่เนี่ยอาจจะมองว่า ยิ่งตามเขาก็ยิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเราให้โอกาสเขาก็ยิ่งได้ใจ นะมันจะเกิดอาการประมาณนั้นเลยความหมายไพ่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมอบ ความจริงใจไพ่หกถ้วยทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่แล้วนะคะอาจารย์ก็พูดตามหน้าไพ่จริงๆอ่ะเขาคนนั้นก็เหมือนมองข้ามความดีของคุณไปจริงๆนะไพ่ห้าดาบเขายโสโอหังเขาเอาแต่ใจตัวเองอะไรประมาณนี้ถามว่าเขามีความรักให้คุณก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีไม่งั้นไพ่หกถ้วยไม่ขึ้นหรือไพ่ห้าถ้วยที่เขาก็ต้องมีจุดดีบ้างไม่งั้นคุณก็คงไม่รักเขาได้มากมายขนาดนี้ เพียงแต่ว่า เวลามาชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยไพ่ Justice เนี่ย มันต้องดูอ่ะอันไหนมันหนักกว่ากันเบากว่ากันมันต้องมีการเหลื่อมล้ำอยู่บ้าง ชาวมังกร จะต้องพินิจพิจารณาให้ดีนะตอนนี้อาจารย์มองว่าคุณเครียด นะคุณเครียดเพราะว่า คุณอยากที่จะดึงคนคนนี้ให้กลับมาดีอ่ะให้กลับมาเป็นคนที่น่ารักเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้เอาแล้วยังไงต่อไปอาจารย์ขยายความเพิ่มนะเพราะเหมือนกับ ว่าไพ่ก็ยังไม่ได้สรุปข้อเท็จจริงจริงๆแล้วจะเป็นยังไงต่อ นะ คุณกับเขาเนี่ย ไพ่หกเหรียญ ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่สี่เหรียญ8เหรียญ ไพ่สังฆราชอ๋อโอเคถือว่าดีค่ะถ้าอาจารย์มองหนึ่งนะการช่วยเหลือเนี่ย การให้น้ำใจกับคนอื่นเนี่ยนะคะในที่สุดแล้วอาจารย์มองว่า ความดีเอาชนะใจเขาได้ นะคะเขาเรียกว่าน้ำแข็งละลายได้อะนะจากที่แบบ สี่เหรียญก็อาจจะเป็นคนที่เก็บตัวเป็นคนที่เห็นแก่ตัวก็ได้โทษทีถ้าพูดแรงๆคือ มองแต่ส่วนของตัวเองอะไม่มองในส่วนของคนอื่นผลประโยชน์ของคนอื่น แต่จะมองผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น นะคะแต่แล้วจากที่เขาเห็นที่คุณทุ่มเทให้เขาความมีน้ำใจ ของคุณที่มีให้เขาอาจารย์มองว่าสิ่งนี้จะทำให้เขาเกิดการยอมรับ ไพ่หนึ่งดาบเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ดีนะถ้างั้นเนาะในที่สุดแล้วความดีนะไพ่พระสังฆราชปิดท้าย มันจะสามารถหลอมคนที่ ไม่เอาฐานก็ได้คนที่แบบ มันน่าเบื่อเพราะว่า เคยให้โอกาสแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นแต่แล้วมันก็มีวันที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้ด้วยเหมือนกันนะ ไพ่แปดเหรียญจะทำให้คนคนนั้นเกิด ความ ทุ่มเทหรือความเพียรพยายามในการที่จะทำดีในการที่จะปรับปรุงตัวเขาเพื่อคุณเกิดขึ้นค่ะที่อาจารย์เห็นเนาะโอเคมาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณบ้าง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวมังกรคนรักของชาวมังกรคนเนี้ย ตอนเนี้ยนะเขาคิดยังไงกับคุณอยู่ในเมื่อไพ่ก็อ่านมาว่าเขา พยายามปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณแล้วนะแล้วเขาคิดยังไงกับคุณอยู่ล่ะไพ่สเตรน ไพ่ราชาเหรียญไพ่สองไม้ ไพ่อัศวินถ้วย หนึ่งถ้วยโอเค จากหน้าไพ่แน่นอนเขาก็มองว่าคุณ เป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ เขาเรียกว่าผู้หญิง control สิงโตได้อะ มันก็เหมือนกับ คุณรู้ว่า คุณน่ะจะสามารถ ทำยังไงให้คนคนนี้หยุดอยู่ที่คุณได้คุณ มีวิธีการ พูดหรือการโน้มน้าวแบบไหนที่จะไม่ได้เป็นการคุกคามหรือไม่เป็นการกดดันอีกฝ่ายนะคะเพราะฉะนั้น ไพ่ก็เลยจะสรุปเหตุการณ์ว่าคุณกับเขาเนี่ยเข้าใจกันดีละ เข้าใจว่า แต่ละคนเนี่ย ระหว่างคุณกับเขาอะ ส่วนลึกๆของหัวใจเนี่ยดีแค่ไหนที่มีความรู้สึก มั่นคงต่อกันมีความจริงใจราชาเหรียญ นะคะเห็นอีกฝ่ายมีค่าอยู่เสมอ ไม่ละเลยในเรื่องของความมีน้ำใจหรือ ยกย่องให้เกียรติไอ้ตรงนี้สำคัญมากนะคะความรัก สำคัญจริงๆคือการให้ความรักและการให้เกียรติค่ะ นะคะการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดรอดฝั่งได้มันไม่ใช่แค่เงิน แต่มันจะต้องมีความรักและการให้เกียรติกันนะคะในสังคมนะในที่สุดแล้วคุณกับเขาก็จะเปิดใจคุยกัน ให้หัวใจที่บริสุทธิ์หัวใจสีแดงๆนี่แหละ ไปครอบครอง นะคะเพราะต่างคนต่างกันโทษทีต่างคนต่างก็มีใจให้กันมีความรู้สึกเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วตอนนี้นะเข้าใจความหวังดีของอีกฝ่ายแล้ว ก็จบลงด้วยความสุขนั่นเองสำหรับคนมีคู่นะโอเคเรามาดูคนโสดบ้างนะคะ มาดูคนโสดชาวมังกรค่ะ อาจารย์เปิดไพ่10ใบก่อนนะคะ The World 10ถ้วย6ดาบ2ถ้วย6ไม้นะคะ ไพ่สวยอ่ะ4ไม้เท้า3ดาบขึ้นมาทำไม3ดาบ9ถ้วย ขอ2ใบนี้ปิดว่ายังไงนะคะ3เหรียญ โอเคละ The Emperor ไพ่นะคะก็ต้องบอกว่าแน่นอนแหละมี3ดาบกับ9ถ้วย3เหรียญหมายเลข3ทุกคนเห็นไพ่ใบนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละว่าแน่นอนคนโสดคุณก็ เจ็บช้ำน้ำใจมาก่อนในเรื่องของความเจ้าชู้ของคนรัก อดีตคนรักนะคะแต่อาจารย์มองว่าไพ่6ดาบเนี่ยมันจบไปแล้วล่ะมันเกมละไพ่ The World นี่คือจบละจบแบบสมบูรณ์ด้วยนะ เพราะมันเป็นไพ่ major ใบสุดท้ายนี่จบแบบสมบูรณ์ นะคะกับคนรักเก่าสิ่งเก่าๆนะคะแต่ปักเนี้ยนะคะอาจารย์มองว่าคุณจะมีคนทางไกลเข้ามานะ6ไม้ Emperor เขาอาจจะเป็นคนละจังหวัดหรือคนละประเทศกับคุณก็ได้ มีการพูดคุย3เหรียญ6ดาบ อาจจะคุยกันทางโซเชียลโปรแกรมคุยหรือแม้กระทั่งนะ3เหรียญน่ะอาจจะมีคนแนะนำก็ได้ ให้รู้จักกันแต่คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่ มีประวัติของความผิดหวังอกหักมาก่อนนะคะแล้วเขาก็กำลังจะต้องการให้ใครสักคนเข้ามาดูแล หัวใจเขาด้วยเขาต้องการ เขาเรียกว่าเยียวยาหัวใจเขาอยู่นะคะอาจารย์มองว่าคุณจะเจอคนที่มีปัญหาเหมือนกับคุณนั่นแหละเข้ามาเยียวยาซึ่งกันและกันแหละไม่ใช่คุณเยียวยาเขาแค่นั้นเขาก็น่าจะเยียวยาหัวใจคุณด้วยนะในที่สุดแล้วพวกคุณก็จะสมหวังในรักในปักนี้นะสี่ไม้เท้าเนี่ยนะคะเพราะ มีลีลาชีวิตที่คล้ายๆกันในเรื่องของความ ชอกช้ำระกำใจในเรื่องของความรักนั่นแหละค่ะมันก็เลยคุยกันเหมือนเข้าใจแล้วก็เข้ามาเติมเต็มให้กันและกัน ก็เลยรู้ว่าการที่ความรักเนี่ยจะอยู่กันยืด จะต้องปฏิบัติตัวยังไง ต้องแสดงออกยังไงอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็น10ถ้วยกับ The World ที่จะสมหวัง2ถ้วย6ไม้ The Emperor เกิดขึ้น ในรักใหม่ๆปักนี้ไม่ว่าคนนั้นอาจจะเป็น ชาว Emperor อาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะชาวธาตุดินธาตุน้ำหรือแม้กระทั่งธาตุไฟอะไรประมาณนี้ก็มีเข้ามานะคะมีหลายๆธาตุนั่นแหละที่จะเจอนะคะซึ่งจะทำให้ ชาวมังกรคนโสดมีความสุขได้แน่นอนในปักนี้นะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ